ดึงสินค้าเข้าร้านเราแล้ว แต่ทำไมมันไม่มีสินค้าโชว์ที่หน้าช่อง เวลากดเข้าไปดูที่หน้าช่องเนี่ยมันขึ้นว่ายังไม่มีสินค้าหลายคนเจออาการแบบนี้นะครับแล้วก็ตกใจนะครับโดยเฉพาะในหน้า TikTok มือใหม่ เข้าใจว่าตัวเองนั้นเนี่ยสมัครอะไรผิดไปหรือเปล่ากดปุ่มอะไรผิดไปหรือเปล่าทำไมสินค้าไม่โชว์หน้าช่อง จริง ๆ ต้องบอกอย่างนี้นะครับว่าคุณทำถูกอยู่แล้วครับสินค้าในหน้ามันจะไม่โชว์หน้าช่องอยู่แล้วครับถ้าคุณเชื่อมช่อง TikTok คุณเข้ากับ seller ถ้าคุณเชื่อมบัญชีแบบทางการอยู่นะครับไม่ต้องตกใจนะครับเพราะคนซื้อของบน TikTok 99% เลยก็ว่าได้นะครับไม่เคยมีใครซื้อของจากหน้าช่องอยู่แล้วครับเวลาคนซื้อของบน TikTok นั้นเนี่ยเขาซื้อของหลักๆอยู่ 3 ช่องทางนะครับช่องทางแรกเลยคือการไถฟีดไปเรื่อยๆแล้วเจอคลิปติดตะกร้าแล้วกดเข้าไปซื้อครับและช่องทางที่2นะครับคือไถคลิปไปเรื่อยๆแล้วเจอไลฟ์สดนะครับกดเข้าไปดูไลฟ์สดแล้วไลฟ์สดติดตะกร้าแล้วก็เลยซื้อครับและช่องทางที่3นะครับคือจิ้มไปที่ Shop Tab ครับเจอสินค้าถูกใจแล้วก็ซื้อครับแทบจะไม่มีใครเลยครับที่ค้นหาชื่อช่องของคุณ แล้วก็กดเข้าไปหาชื่อช่องคุณ แล้วเพื่อจะซื้อสินค้าที่หน้าช่องคุณ ถ้ามีก็คงน้อยมากๆซึ่งโค้ชบีบอกเลยว่าการที่คุณไม่มีสินค้าหน้าช่อง คุณไม่ต้องตกใจนะครับมันไม่มีผลอะไรต่อยอดขายคุณอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นในหน้า TikTok มือใหม่ไม่ต้องกังวลเรื่องนี้เลยครับการที่ไม่มีสินค้าโชว์หน้าช่องเป็นธรรมดาสำหรับการสมัครนายหน้าแล้วเชื่อมบัญชีแบบเป็นทางการนะครับคุณยังสามารถเป็นนายหน้าได้ 100% เต็มเลยนะครับแค่คุณทำคลิปติดตะกร้าแล้วก็ขายเท่านั้นเองนะครับการมีสินค้าหน้าช่องมันไม่มีประโยชน์อะไรนอกจากความอุ่นใจของคุณเองว่าเฮ้ยกูดึงสินค้าแล้วสินค้ามาปรากฏที่หน้าช่องเรา จริง ๆ แล้วสินค้าคุณไม่ได้ไปอยู่ไหนหรอกครับคุณดึงสินค้าจากร้านอื่นมามันจะไปอยู่ที่ตัวจัดการสินค้าหลังร้านคุณครับและหน้าที่ต่อไปคือให้คุณไปทำคลิปครับแล้วก็ดึงสินค้าจากตัวจัดการสินค้าหลังร้านคุณนั้นเนี่ยมาติดตะกร้าสีเหลืองลงที่คลิปคุณ แล้วคุณก็จะสร้างรายได้จากการเป็นนายหน้าได้ และรวมถึงการไลฟ์สดด้วยนะครับเหมือนกันเลย ถ้าคุณอยากไลฟ์แบบผู้ติดตาม0คนคุณก็ทำได้นะครับไลฟ์แบบไม่มีสินค้าเป็นของตัวเองคุณก็ทำได้นะครับแค่คุณกดปุ่มไลฟ์ครับแล้วก็เลือกที่ธุรกิจหรือเลือกที่ TikTok Shop นะครับแล้วก็เพิ่มสินค้าเข้าไปก่อนที่คุณจะกดปุ่มไลฟ์สดแค่นี้คุณก็มีรายได้จากการเป็นนายหน้า TikTok ได้แล้ว โดยที่คุณไม่จำเป็นต้องมีสินค้าโชว์หน้าช่องเลย ย้ำอีกทีนะครับว่าไม่มีประโยชน์อะไรครับสำหรับการมีสินค้าหน้าช่อง นอกจากความอุ่นใจของคุณเองเท่านั้น แต่ไม่มีผลต่อยอดขายใดๆทั้งสิ้นเพราะคน 99%ไม่ได้ซื้อของที่หน้าช่องของคุณครับผม ถ้าชอบสาระความรู้ดีๆแบบนี้นะครับในการหาเงินออนไลน์ในการหาเงินบน TikTok อย่าลืมกดหัวใจกดติดตามกด save โพสต์คลิปของโค้ชบีเอาไว้ด้วยนะครับเพราะว่าเวลาโค้ชบีโพสต์คลิปหน้าอะไรใหม่ๆคุณจะได้เห็นโพสต์ของโค้ชบียังไงล่ะครับ
โค้ชบี พลิกชีวิตด้วยเสื้อผ้าออนไลน์